สวัสดีครับ ฝนมาแล้วครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ฟ้าครึ้มมาเลยครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ นี่ครับเป็นชั้นวางของ 4 ชั้น มีบานปิดเปิดครับ สารพัดประโยชน์ครับใส่ของได้หมดเลยครับ วางชุดกาแฟถ้วยชามนะครับหรือจะวางเตาไมโครเวฟนะครับ วางผ้าพับวางหนังสือได้หมดเลยครับ นี่ครับสารพัดประโยชน์จริงๆครับทำจากไม้สักทองนะครับ เพื่อนหลายคนก็ถามอยู่ตลอดว่าทำจากไม้อะไรครับทำจากไม้สักทองครับ เนี่ยครับเป็นไม้สักขนาดเล็กครับ ขนาดของชั้นก็จะมีความลึกอยู่ที่ 40 เซนครับ กว้าง 70 สูง 1 เมตร บางคนบอกตัวใหญ่ขนาดไหนก็ใหญ่แค่ไหนก็ดูครับนี่ครับ สูงกว่า หัวรถครับ รถกระบะนะครับ นะครับ สูงกว่าหัวรถครับ ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ กำลังใช้ครับ ความสูงถึง 1 เมตรนะครับ1 เมตรก็คือ100 เซนนะครับ นี่ครับ ทาสีเนื้อไม้ธรรมชาติครับ ผลิตจากโรงงานต้นสักอยู่สุโขทัยครับ โรงงานอยู่ที่สุโขทัยครับ ใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับ มี บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ ฟรีค่าขนส่งนะครับ นี่ครับ มีแค่ 6 ตัวครับรถนี้ครับ หมดแล้วหมดเลยครับ ถ้ามียอดออเดอร์สั่งเกิน เราก็จะผลิตขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำส่งตามคิวให้ครับ เพราะว่าเราผลิตกันอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ แต่ชุดนี้ถ้าใครอยากได้เลยก็มี 6 ตัวครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ชมครับ สวัสดี